สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความงดงามของประเพณีไทยในสี่ภาค ซึ่งแต่ละภาคมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ การเรียนรู้ประเพณีเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจในวัฒนธรรมและเปิดโลกทัศน์ให้เราเห็นถึงความงามของคนไทยในแต่ละพื้นที่ มาร่วมกันสำรวจและเรียนรู้เรื่องราวที่น่าประทับใจกันเถอะค่ะ ประเพณีไทยคือขนบธรรมเนียมอันดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ วิถีชีวิต ภูมิปัญญา ศาสนา ภาษา และวิถีการดำรงชีวิตของผู้คนในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย ภูมิภาคในประเทศไทยหากแบ่งตามหลักอย่างเป็นทางการจะสามารถแบ่งออกเป็นหกภูมิภาค ประกอบด้วยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ หากแบ่งภูมิภาคแบบกว้างๆ ตามกลุ่มวัฒนธรรมแล้วก็สามารถแบ่งออกเป็นสี่ภาค ได้แก่ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน และภาคใต้ โดยรวมภาคตะวันออกและภาคตะวันตกอยู่ในภาคกลาง อีกทั้งมีบางจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางตอนบนที่ถูกรวมเป็นภาคเหนือ